นี่ค่ะ พริกหยวกเราก็สุกแล้ว เราขึ้นก่อน เอาตักขึ้นก่อนเนาะ กับหัวหอม แล้วก็เอาหอมกระเทียม ใส่หอมหลายกว่ากระเทียมเนาะ มาดูกัน หอมกระเทียมเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว ไปลงมือมาแกะเปลือกดำๆ อันนี้ออก เปลือกดำพริกหยวกนี่นะจ๊ะ แกะออกก่อน นี่เราแกะเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตำพริกก่อน ใส่เกลือ ใส่หอมแดงกระเทียมเลยจ้ะ เอาละเอียดประมาณนี้นะจ๊ะ แต่บ่ละเอียดปานใด พอให้มีตอนหอม ตอนกระเทียมได้คุยนะจ๊ะ ปรุงเครื่อง เกลือเฮาใส่แล้ว เฮาใส่ตอนตำนะจ๊ะ ใส่ผงชูรส ก็เอานะจ๊ะ ก็น้ำปลา เกลือเราใส่ไปแล้ว ตำพริก ชิมดู เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า น้ำพริกหนุ่มของเฮา กินกับผักสดบัดนี้ บักเขือ กระเจี๊ยบจ้า แซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฮังหนู Channel ด้วยเด้อจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย แซ่บ